เรื่องของป้ายโหวตโนเนี่ยฮะพี่น้องรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกกต.ในตอนนี้นะคะวันนี้กกต.บอกว่าจะหารือเกี่ยวกับป้ายรณรงค์โหวตโนของพรรคเพื่อฟ้าดินว่าขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายอย่างอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะคะท่านเป็นถึงอดีตประธานวุฒิสภาเนี่ยนะคะก็ออกมาเตือนบอกว่าถ้าหากกกต.ห้ามติดป้ายดังกล่าวอาจจะขัดต่อหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยก็เป็นได้นะคะถ้ากกต.ทำแบบนี้แล้วมันไปขัดต่อหลักการที่มีส่วนร่วมทางประชาธิปไตยของประชาชนนั่นหมายความว่ายังไงพี่น้องหมายความว่าประชาชนก็สามารถฟ้องร้องกกต.ได้ด้วยใช่ไม่ใช่คะพี่น้องคะ นะเพราะฉะนั้นกกต.เนี่ยจะทำอะไรต้องคิดให้ดีคิดให้รอบคอบแล้วก็ใช้หลักกฎหมายเข้ามาอ้างอิงนะคะอย่าใช้หลักพวกมากลากไปไม่อย่างนั้นแล้วท่านก็อาจจะติดบ่วงก็ได้นะคะการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วันนี้จะนำกรณีป้ายรณรงค์โหวตโนอย่าปล่อยสัตว์เข้าสภาของพรรคเพื่อฟ้าดินเข้าสู่การหารือเนื่องจากมีข้อถกเถียงว่าขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งการประชุมนะคะก่อนการประชุมเนี่ยคุณสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการกกต.ก็บอกว่าเบื้องต้นต้องดูว่าป้ายดังกล่าวมีสัญลักษณ์พรรคการเมืองปรากฏอยู่หรือไม่ถ้าไม่มีสัญลักษณ์พรรคการเมืองก็ไม่ถือเป็นการหาเสียงจึงไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกกต.ต้องไปดูข้อกฎหมายของหน่วยงานอื่นอาทิกรุงเทพมหานครส่วนป้ายรณรงค์โหวตโนที่มีสัญลักษณ์พรรคการเมืองเลขาธิการกกต.บอกว่าจะต้องตรวจสอบในเรื่องของขนาดและจำนวนให้ถูกต้องตามข้อกำหนดของกฎหมายเลือกตั้งแต่ว่านางสดศรีสัตยธรรมกกต.ด้านกิจการพรรคการเมืองระบุว่าจะต้องพิจารณาข้อความและภาพบนป้ายด้วย ส่วนเว็บไซต์มีชัยไทยแลนด์ .com ของนายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานวุฒิสภาและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายเนี่ยนะคะก็ตอบคำถามเกี่ยวกับป้ายรณรงค์โหวตโนโดยบอกว่าการติดป้ายตามที่สาธารณะมีพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพุทธศักราช 2535 เป็นตัวควบคุมแต่กฎหมายดังกล่าวงดเว้นไว้สำหรับป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ส่วนกฎหมายเลือกตั้งก็ห้ามแต่เพียงเรื่องการใส่ร้ายด้วยความอันเป็นเท็จต่อผู้สมัครหรือพรรคการเมืองดังนั้นแล้วถ้าป้ายดังกล่าวไม่เข้าข่ายใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จก็เอาผิดได้ยากเว้นแต่กกต.จะออกข้อกำหนดลักษณะการหาเสียงว่าห้ามทำป้ายในลักษณะดังกล่าวแต่ถ้ากกต.ทำเช่นนั้นก็อาจจะไปขัดต่อหลักการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะชัดเจน
ค่ะ